กว่ารถจะมาเป็นรถแชมป์แบบวันนี้ได้นะคะ คือผ่านอะไรมาเยอะมาก
ซึ่งก็ท้อช่วงนั้นก็ท้อว่าแบบเฮ้ย พอเป็น
หรือว่ารถมันไม่เหมาะกับการแข่ง Endurance
เสียรอบสุดท้ายที่ของที่ใช้ได้เนี่ยประมาณ150,000ถึง200,000อันนี้ก็จะอยู่ประมาณแสนกว่าบาทเม็ดเงินที่เราลงไปเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่ามันคุ้มกับปลายทางที่เราอยากจะได้ไหมจริงๆคันนี้ที่เริ่มทำอ่ะก็คือ ทำเพราะอยากขับแต่สุดท้ายพอทำเราก็ไม่ได้ขับก็เลยไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
S2000 นะคะ ก็สามารถคว้าแชมป์ประจำปี แล้วก็สามารถคว้าถ้วยนี้มาได้ บางคนนะคะอาจจะได้ดูเราแข่งไปแล้ว หรือว่าอาจจะไม่ได้ดูแข่งนะคะ แคทเลยจะขอเกริ่นตอนต้นก่อนนิดนึงนะคะ ก็คือว่าเจ้ารถ S2000 คันนี้ค่ะ เราได้แชมป์ประจำปีในรายการ RAAT Endurance นะคะ แชมป์ประจำปีถ้วยนี้สำคัญตรงที่ว่าเป็นถ้วยพระราชทานเลยนะคะทุกคน คือแบบไม่ได้ว่าทุกรุ่นจะสามารถได้ถ้วยนี้นะคะ จะมีแค่บางรุ่นเท่านั้นค่ะ แล้วเราเจ้าน้อง S2000 นะคะ ก็สามารถคว้าแชมป์ประจำปี แล้วก็สามารถคว้าถ้วยนี้มาได้ เราแข่งรายการ RAAT Endurance นี้นะคะ มา 3 สนามแล้วค่ะ สนามแรกนะคะ 7 ชั่วโมง สนามที่ 2 บางแสนนะคะ 4 ชั่วโมง แล้วก็สนามที่ 3 ที่เพิ่งผ่านมานี้เลยก็คือ 7 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
มอบอันดับหนึ่งอีกครั้งครับในรุ่น Touring Car YK Motorsport BBR by Sunoco
ปีนี้จะบอกว่าน้อง S2000 ก็คือสู้ตายสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครที่ดูตอนเราแข่งอาจจะดูว่าแบบปีนี้เอ้ยรถเราแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเลย เวลาก็ค่อนข้างโอเคมากๆด้วยดูแบบ smooth สุดๆนะคะ แต่จะบอกว่ากว่ารถจะมาเป็นรถแชมป์แบบวันนี้ได้นะคะ คือผ่านอะไรมาเยอะมาก แต่เดี๋ยวเราให้เจ้าของรถตัวจริงนะคะ เขามาพูดถึงเรื่องนี้กันดีกว่า สวัสดีค่ะ เจ้าของรถตัวจริง <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวให้พี่โยนะคะ มาแนะนำเกี่ยวกับรถ S2000 ดีกว่า เพราะว่าเป็นคนที่ทำรถคันนี้ขึ้นมาเลยเนาะ อะไรที่ทำให้พี่โยตัดสินใจทำรถ S2000 คันนี้ขึ้นมา
จริงๆเราชอบรถ Honda มาตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้วแหละก็คือเราชอบในเรื่องพลังของเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบแรงดีเสียงเร้าใจดีอะไรประมาณเนี้ยแล้วเราก็ตัดสินใจว่าลองจาก NSX เนี่ยก็จะมี S2000
อย่าง S2000 อย่างเงี้ยที่มันไม่เคยมีคนทำมาก่อน หรืออาจจะมีบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า คือเวลาทำรถแบบเนี้ยมันหาข้อมูลจากไหน
คือจริงๆตอนทำ S2000 ทีแรกอ่ะ มีทีมแข่งที่ทำรถแข่งใช้รุ่นเนี้ยวิ่งอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็จะเป็นเครื่อง F20C ก็คือจะเป็นเครื่อง 2000 ของตรงรุ่นของ S2000 แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเครื่องแพงทำให้แรงยาก แล้วก็พังบ่อย ตอนหลังก็จะมีเปลี่ยนกันแบบไปใช้เครื่อง K เอาอะไรเงี้ย แต่ตอนที่เราทำทีแรกเราก็คือตั้งใจไว้แล้วแหละว่าเราจะไม่ยุ่งกับเครื่อง NA เพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำเครื่องเทอร์โบพัฒนาในด้านนี้เพื่อทำในรถ circuit
อืม
ก็จริงๆแล้วตอนที่เราเริ่มทำอ่ะเราก็ต้องตั้งขึ้นมาก่อนว่าเราอยากวิ่งรายการไหน
อืม
วาง target ไว้ว่าเราจะวิ่ง touring car แล้วก็วิ่ง endurance ด้วย ซึ่งกติกาก็คือจะเปิดเป็น 1,500 เทอร์โบกับ 2,000 NA เราก็เลือกที่จะทำเครื่อง 1,500 NA แล้วก็เอาเทอร์โบมาใส่
ถ้าเป็นการแข่ง Endurance ระยะยาวอย่างเงี้ย S2000 ก็คือแบบ ไม่ได้เลยอะคือมันแบบมันไม่ค่อยอึดพออะพี่โอลองเล่าในมุมคนทำรถซิว่าปัญหามันเยอะแค่ไหน
คือจริงๆเรื่องถ้าจะเอาเรื่องปัญหาของการสร้างรถคันนี้ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราสร้างรถครั้งแรกเลยพอเราเลือกว่าเราจะใช้รุ่นนี้เราก็โอเคหาซื้อรถมาพอได้รถมาส่งไปทำ
อืม
roll cage ก็คือทำ roll bar ทำ body อะไรพวกนี้อย่างแรกเลยก็คือด้วยห้องโดยสารเล็กเราทำ roll bar เราก็ต้องทำยังไงให้ขึ้นลงแล้วไม่ยากจนเกินไปเพราะว่าเราจะวิ่ง endurance ด้วย
อืม
วิธีการทำ roll bar ด้านข้างหรือด้านในก็จะใช้ความคิดนิดนึงว่าจะทำยังไงให้มันใช้งานดีด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยแล้วก็จะมีเรื่องถังน้ำมันเพราะว่าเราจะวิ่ง
อืม อืม
endurance เราต้องใส่ถังน้ำมัน100 ลิตรเข้าไปในรถค่อนข้างยากที่เราจะสามารถเอาถังของ ATL 100 ลิตรเข้าไปใส่ได้เราก็ต้องหาตำแหน่งใหม่ซึ่งไอ้อันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่มันก็จะยากมันเป็นรถสปอร์ตนะเราก็ต้องทำ
100 ลิตรอืม
aero part เราจะทำโป่งแบบไหนซึ่งตอนนั้นอะเสียเงินไป3ครั้งใหญ่ๆที่ส่งไปทำมารอบแรกใช้ไม่ได้ทิ้งเปลี่ยนที่ใหม่ทำใช้ไม่ได้ทิ้งทำอีกท้ายแล้วตอนที่รถวิ่งครั้งแรกได้ก็คือใช้แก้มเดิมฝากระโปรงเดิมกันชนเดิมเสียเงินไปกับตรงนั้นน่าจะมีครึ่งล้าน
อืม
โอเคพอรถวิ่งได้แล้วอะทำช่วงแรกๆอะเรื่องเครื่องยนต์กับเกียร์
อืม
ก็จะมีปัญหาว่าโอเคเราต้องทำยังไงให้เครื่องรุ่นนี้ใส่อยู่ในรถได้สร้างแท่นเครื่องแล้วมันแข็งแรงพอไหมเราจะเอาเกียร์อะไรเกียร์เราเลือกใช้เป็นเกียร์
อืม อืม
Sadev เป็นเกียร์
อืม
sequential แล้วเราก็ใช้ paddle shift เครื่องเป็นเครื่องแจ๊สเราใช้เครื่อง twin cam ของแจ๊สตัวใหม่ปีปัจจุบันเพราะเรามองว่าเครื่องเนี่ยมันหาซื้อเชียงกงได้ไม่ยากด้วยพอมันเป็นเครื่อง
อืม
NA เรามาทำเทอร์โบเราก็ต้องส่งลูกสูบก้านสูบไปเมืองนอกเพราะตอนนั้นปีที่ทำเนี่ยก็คือยังไม่มีใครทำ
อืม
ไม่มีลูกซิ่งขายไม่มีก้านซิ่งขายเราก็ต้องส่งตัวอย่างไปทำแล้วก็สั่งของมาก็วิจัยทำเครื่องทีแรกมาก็ไม่ได้แรงก็เป็นที่เทอร์โบหรือเปล่าเปลี่ยนเทอร์โบกว่าจะหาเทอร์โบที่ response ดีขับง่ายแรงระดับหนึ่งก็จะต้องผ่านการเปลี่ยนมาหลายรอบเหมือนกัน ไอ้ตรงเนี้ยเราก็เหมือนรถวิ่งมาปีหนึ่งแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วรวมแล้วอ่ะเราสร้างรถมาตั้งแต่ปีเริ่มเลยอ่ะ 2018 กว่ารถมันจะขยับวิ่งได้ก็
อืม
19 20 อะไรเงี้ย
อืม
เอาละครับ เริ่มต้นครับท่านผู้ชมครับ RAC Thailand Endurance International Championship 2023 สนามสุดท้ายสนามที่ 3
ก็เดี๋ยวจะมาโชว์วิวัฒนาการของการพัฒนา
เริ่มจากสิ่งที่เราเจอปัญหาแรกช่วงแรกๆก็คือเราพอเป็นรถเทอร์โบใช่ไหมก็จะมีเขาเรียกว่าเขาเทอร์โบก็จะเป็น
อืม อืม
เขาเทอร์โบเนี่ยมันก็จะเป็นสแตนเลส
อืมเอาขึ้นมาสูง
ซึ่งสแตนเลสชิ้นเนี้ยนี่แต่ด้วยเทอร์โบที่มันหนักเนี่ยเวลาเราใช้สแตนเลสแล้วเชื่อมพวกเนี้ยความหนาของสแตนเลสอ่ะมันก็จะมีความแข็งแรงทนทานไม่พอสมมติว่าเราวิ่งไปนานๆร้อนมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะแตกพวกรอยเชื่อมหรือว่าแตกเราเคยแตกแบบหลุดออกมาทั้งอันเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือ
ๆอันนี้คือเวอร์ชันไหน
มีการดามอันนี้คือครั้งแรกสุดที่เราทำเราก็จะทำหน้าตาประมาณนี้
ครั้งแรกเหรอ
ใช่ครั้งแรกตอนที่เราเริ่มทำรถก็จะเป็นประมาณนี้เนี้ยจะเป็นรุ่นที่2แล้ว
อ๋อ อืม
ก็จะเป็นแบบเหมือนหนาขึ้นวิ่งไปสัก5ชั่วโมงมั้ง4ชั่วโมง5ชั่วโมงชิ้นเนี้ยก็แตก หลุดออกมาแตกเป็นชิ้นเลยณตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบโหหมดแล้วจนสุดท้ายเราก็พยายามหาข้อมูลคือเมืองนอกเขาก็ทำกันมานานแล้วแหละแต่มันค่อนข้างแพง
อืม
เราจะเรียกว่าการ billet เทคโนโลยีอันเนี้ยมันจะแพงเพราะว่าเราทำชิ้นเดียวไม่มีใครทำให้ ก็ยังดีที่เรามีโรงงานของเราเองที่
อ๋อ
เราก็ไปสแกนวาดแบบแก้นู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ได้มาเป็นชิ้นนี้
โรงงานชื่ออะไรคะ
รีวัฒนานะก็คือชิ้นเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่ง key ที่ทำให้เราแก้ปัญหาเรื่องเทอร์โบ
เขาเทอร์โบได้
ใช่ก็คือหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยแตกอีกเลย ก็จะมีเรื่องคอยดีแต่ชิ้นเนี้ยจะเป็น billet แล้วเหมือนกันก็คือเอาอลูมิเนียมก้อนใหญ่มากัดให้เหลือชิ้นอันเนี้ยเป็นชิ้นเดียวโดยไม่มีการเชื่อม ซึ่งก็จะเบาและแข็งแรงทนทานชิ้นนี้ก็คือ เราจะทำชิ้นนี้กับ plenum ยังไงเพราะถ้าไม่งั้นเราทำเป็น plenum อลูมิเนียมเราก็ต้องเชื่อมอีก plenum เนี่ยเขาเรียกว่าท่อร่วมไอดีซึ่งชิ้นเนี้ยกับชิ้นเนี้ยเราจะประกบเข้าหากัน
อืม
ใช่แต่คือความยากของมันคือก็ต้องเป็นกาวพิเศษของการต่อคาร์บอน
คือรถ S2000 เป็นอะไรที่แบบคาดเดาค่อนข้างยาก เราคิดว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วมันคือแบบเอ้ยมันน่าจะ
ใช่
work มากๆ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ work ก็ได้ แต่คาดว่ารถ S2000 ณจุดวันเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีกว่าเมื่อก่อนมาก
เครื่องยนต์ยังไงต้องมีการสึกหรออยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ไหน ของอะไรอะไรแบบเนี้ยเพื่อทำให้เราสามารถวิ่งจบ 7 ชั่วโมงได้ อันนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์ของอะไรหลาย ๆ อย่าง
เราใช้ Sunoco นะคะทุกคนเผื่อทุกคนจะไม่รู้ <laughs> โอเค คือแล้วที่พูดมาทั้งหมดอ่ะคือดู S2000 แม่งมีแต่แบบความยากความแบบข้อเสียหลายๆอย่างอะไรเงี้ย <laughs> แล้วอะไรคือข้อดีที่พี่โยยังอยากจะทำรถคันนี้อยู่
ข้อดีของรถคันนี้ก็จะบอกเลยว่า balance รถที่เขาดีไซน์มาจากโรงงานเนี่ย
อืม
ดีมากก็คือเครื่องถอยมาแทบจะหลังซุ้มโช้คหน้าและ
อืม
น้ำหนักที่ลงแต่ละล้อคู่หน้าก็คือล้อละ300โลข้างหลังก็300โลซึ่งเป็น
อืม
balance รถที่แต่ละล้อแบบใกล้เคียงกันมากอะซึ่งทำให้เบรกง่ายเลี้ยวดีแต่ก็อยู่ที่ว่าเราใช้โช้คอะไรด้วยซึ่งคันนี้ก็เป็นโช้ค
อืม อืม
Öhlins
นะคะทุกคนเผื่อทุกคนจะไม่รู้อีก โอเค เดี๋ยวมาถึงเรื่องของเงินเงินทองทองกันบ้างนะคะ กับมูลค่ารถคันนี้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าพี่โยเลือกใส่อะไรไปในรถบ้าง มีมูลค่าเท่าไหร่บ้างนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นราคาคร่าวๆนะคะ ทุกคนแบบคร่าวๆให้แบบคาดคะเนพอเห็นภาพ แต่ว่าความถูกความแพงก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนในการหาของด้วยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูรถตัวจริงกันดีกว่า
ตัวรถก็เป็น body เราก็หาซื้อรถมาก่อน อย่างที่2ต่อมาก็คือเป็นพวก aero part ก็จะมีกันชนแก้ม ฝากระโปรง splitter หน้า แล้วก็โป่งหลัง อย่างโป่งหลังเนี่ยเราซื้อโป่งญี่ปุ่นได้เพราะญี่ปุ่นมีขาย ส่วนข้างหน้าเนี่ยด้วยเราทำรถแข่งอ่ะเราอยากได้ splitter splitter คือชิ้นนี้ คือเป็นคาร์บอน เห็นไหมเราขึ้นไปยืนได้ เพราะว่า เราต้องแข็งแรง เพราะว่าเราเกี่ยวกับเรื่อง aero ส่วนกันชนหน้าก็จะเป็นกันชนคาร์บอน ที่เราเสียเงินทำโมขึ้นมากว่าจะได้ก็หลายรอบเบ็ดเสร็จแล้วเสียรอบสุดท้ายที่ของที่ใช้ได้เนี่ยประมาณ 150,000 ถึง 200,000 แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นหางหลัง แต่หางหลังเราไปซื้อหางหลังของ Porsche มาเป็น Porsche GT4 มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มาสร้างขาใหม่อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ aero part อย่างอื่นก็ในคันนี้จะไม่มีอะไรมีแค่ทำ roll cage แล้วก็เป็นลดน้ำหนักทั่วไปก็คือเป็นพวกกระจกโพลีคาร์บอเนตอะไรพวกนี้ อันต่อไปก็คือจะเป็น เครื่องยนต์กับเกียร์ พอเป็นเครื่องเทอร์โบก็จะมีอินเตอร์คูลเลอร์อันนี้คืออินเตอร์คูลเลอร์อันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบแล้วก็มี wastegate มี solenoid ปรับ boost แล้วก็จะมีคอยดี ก็ประมาณนี้เครื่องยนต์ก็จะ ส่วนตัวเครื่องเองเนี่ยค่าทำของตัวเครื่องอย่างเดียวไม่รวมอุปกรณ์รอบๆก็จะประมาณ 3-4 แสน เพราะเราจะมีข้างในจะมีแคมมีลูกสูบมีก้านสูบมีอุปกรณ์ข้างในเทอร์โบน่าจะอยู่ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 ประมาณนี้ฮะไม่ได้แพงมาก wastegate ก็น่าจะสัก 30,000 นะเป็นไทอัลแล้วก็คอยดีก็คือเป็น custom ก็คือคอยดีเราสร้างเองส่วนเขาเทอร์โบก็เป็น billet ที่เราทำเองเหมือนกัน หม้อน้ำก็10,000 กว่าบาทเป็นหม้อน้ำไทยที่เราสร้างขึ้นมาที่เหลือก็เป็นถังดักไอก็เป็นทั่วไปปกติเกียร์คันนี้เลือกใช้เป็น Sadev 6 speed แล้วก็ใช้คลัตช์ของ ORC แล้วก็จะเป็นเพลาข้างเราจะสั่งมาจากเป็นของอเมริกาเป็นของแต่งของ S2000 อะไรเงี้ยแล้วก็เฟืองท้ายเราใช้ของ 350Z ก็นอกนั้นก็จะไม่มีอะไรล้อเป็นล้อ Enkei วงละ10,000 กว่าบาท เป็นขอบ 17 แล้วก็เบรกคันนี้จะเป็นเบรก Brembo ผ้าเบรก Ellesse เบรก Brembo หน้าหลังทั้งคันอันนี้น่าจะประมาณ 150,000 ข้างหน้า4 pot ใหญ่ข้างหลัง4 pot เล็กอย่างอื่นก็จะไม่มีอะไรละก็ประมาณนี้ครับต่อไปก็ในรถ ภายในก็จะเป็นเหมือนรถแข่งทั่วๆไปก็คือจะมีเบาะอันนี้ก็จะเป็น Recaro ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ 70,000 กว่าบาท แล้วก็ มี belt ก็คือเรื่องความปลอดภัย belt ก็10,000 กว่าบาทแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่สีที่เราชอบได้เลย แล้วก็จะมีพวกแป้นเบรกก็จะเป็นติวตันอะไรเงี้ยแต่ปั๊มเบรกจะเป็น AP ก็ปั๊มเบรกตัวละประมาณ 8,000 ใช้3ตัวแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยประมาณ 10,000 แล้วก็มีปุ่มชุด Paddle Shift ปั๊มลมอะไรเงี้ยก็จะประมาณแสนกว่าบาท จออันนี้ก็จะแสนกว่าบาทเหมือนกันเพราะว่าแล้วแต่เราเปิด Data Log เท่าไหร่ แล้วตรงส่วนนู้นก็จะมีเป็น กล่อง ECU PDM Keypad ใช่ตัวนี้เป็น Accusump เป็นช่วยในเรื่องแรงดันน้ำมันเครื่องตอนเราวิ่งนานๆแล้ว pressure มัน drop ตัวนี้จะช่วยได้แล้วก็จะมีวิทยุ ที่ใช้คุยกับนักแข่งแล้วก็ V-Box วิทยุชุดวิทยุน่าจะแสนกว่าบาทส่วนภายในก็จะมีถังน้ำมัน ATL ก็ประมาณ100,000ภายในก็จะประมาณนี้ครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คันนี้วิ่งได้เวลาหรือเร็วเนี่ยก็คือโช้คอัพคันนี้ก็เราก็เป็น Öhlins อย่างที่ทราบกันก็คือจะเป็น TTX T-Way แล้วก็มีอัปเกรดด้วยชุด blow off เข้าไปด้วยเวลาปีน curve ก็คือจะอาการรถจะค่อนข้างนิ่งจะไม่กระดอนก็คือจะเป็นเทคโนโลยีเดียวที่ใช้กับพวกรถ TCR World Touring อะไรพวกนี้ฮะก็จะเป็นโช้คตัวนี้
คือเมื่อกี้พอฟังราคาก็รู้สึกว่าก็เยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วแบบกว่าจะแบบทุกอย่างแม่งจะสำเร็จเลยเงี้ยคือก็ดูแบบใช้เงินไปเยอะคือจริงๆราคารถนะคะแบบของที่ใช้ไปในรถคันนี้อาจจะไม่ได้ต่างกับ CRZ ที่เราเคยทำคลิปไปเหมือนกันแต่ว่าคือด้วยที่อย่างพี่โยบอกไปตอนแรกว่ารถอะมันมีการพัฒนามาเยอะถูกวิจัยมาเยอะมันก็เลยทำให้มูลค่ารถคันนี้ค่ะมันสูงขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้วพอถึงวันนี้รถ S2000 สามารถคว้าแชมป์ประจำปีได้ซึ่งไม่ใช่แชมป์ประจำปีแบบ แค่รับถ้วยอ่ะมันคือแบบถ้วยพระราชทานที่แบบ คือมันเป็นอีกถ้วยหนึ่งที่คาดว่าก็ถือว่าสูงสุดในการแข่งรถเหมือนกันถูกไหมถ้วยพระราชทานนี่ด้วยใช่
ใช่ก็คือจะมีแล้วแต่สายว่าแบบอันไหนแต่อันนี้ก็คือเป็นถ้วยใหญ่ที่เขาแจก
ใช่ ใช่ก็ คือถือว่าเป็นถ้วยใหญ่ที่สำหรับตัวแคทที่แคทยังไม่เคยได้เลยนะถ้วยนี้แล้วเป็นครั้งแรกเลยก็รู้สึกแบบดีใจมากแล้วในฐานะคนทำรถรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆคันนี้ที่เริ่มทำมาก็คือ ทำเพราะอยากขับแต่สุดท้ายพอทำแล้วก็ไม่ได้ขับก็เลยไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่ก็
อันนี้คืออยากบ่นหรือว่า
แต่ก็ดีใจที่วันนี้เราทำมาถึงจุดที่ว่าโอเคมัน success แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่พัง
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยก็คือหวังว่าคนที่ดูเนี่ยอาจจะเอาไปคิดตามแล้วก็อาจจะแบบเป็นการตัดสินใจว่าเอ้ย อยากจะทำรถหรืออยากจะสร้างรถอะไรเงี้ยใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วท้ายปลายทางอ่ะเรามองโกไว้ตรงไหนสิ่งที่เราทำอ่ะมันก็ได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์ได้การใช้ความคิดหรืออะไรต่างๆมากมายแต่เงินที่เม็ดเงินที่เราลงไปเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยมันคุ้มกับปลายทางที่เราอยากจะได้ไหมบางครั้งการที่เราเสียน้อยแต่เราเสียซ้ำๆหลายๆครั้งอ่ะมันแพงกว่าเสียแพงครั้งเดียวซึ่งอันเนี้ยเป็นประสบการณ์ที่เจอมากับตัวค่อนข้างบ่อย
อืม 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 แล้วก็คลิปนี้นะคะแคทหวังว่าจะเป็นข้อมูลให้กับคนที่อยากจะทำรถ S2000 ดูรถคันนี้ไว้อยู่หรือว่าติดตามรถในทีม YK อยู่นะคะก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วก็ถ้าใครชอบนะคะแคทฝากแชร์คลิปนี้กันให้หน่อยแคทจะได้รู้นะคะว่าเราเอารถในทีมเรามาเปิดโปงแบบนี้ก็คือถูกทางแล้วนะคะแล้วคลิปหน้าแคทจะเอารถคันไหนมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกก็ฝากติดตามกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนยังไงเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย